สวัสดีครับนายต๋องคนหาปลาครับพาพี่น้องมาจอบปลาข้างฝั่งครับนี่ครับอากาศเย็นๆครับผมหลังเลิกงานครับไม้ก็อยู่ด้านหลังผมนี่แหละครับ ช่วงอากาศเย็นๆครับ ไปครับลุยครับปลามื้อนี้เฮาสิมีแต้มกลับบ้านบ่ครับ โดนครับผมโดนโดนครับพี่น้องครับ โดนครับผมโดนครับโดนครับ โดนครับผมโดนแล้วโดนแล้วครับ โดนครับผมพี่น้องครับโดนครับ โดนครับโดนโดนโดน โดนครับสวยๆครับ อู้ ขึ้นใหญ่แห้งครับ โดนครับโดนโดนโดน โดนครับ โดนครับผม โดนครับโดนโดนโดนอู้ สวยครับสวยสวยสวย สวยครับผมอู้ อู้พี่น้องครับ อู้ ไหลเงาครับ อู้มันตื่นครับมันตื่นผมครับ อู้ ดูครับผมดูครับดูครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ อู้ ดูครับผมพี่น้องครับ สวยงามครับ อยู่ครับผม อู้พี่น้องครับ อยู่ครับ อู้ เริ่มเลยครับตัวนี้ เกือบสองครับ อยู่ครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องครับ โอ้สวยงามครับผมพี่น้องครับ นิดเดียวครับ เกือบบ่ถือครับ สุดยอดครับผมมีแต้มครับผมโอ้ สวยงามครับตัวนี้ครับ สวยสวยสวยครับผม ครับ นิดเดียวครับ ควรครับขึ้นแล้วครับโอ้มวนหาง ไก่แห้ง เห็นโตเลยครับ บ่ขึ้นหัวครับผม บ่ลอยขึ้นหัวครับ อยู่ลึกครับผมยิ่งไปก็โอกาสที่จะโดนหน่อยครับ เพราะน้ำมันใสครับผมเห็นชัดเจนครับใส่แว่น ตัวม่วงจากกล้องอาจจะบ่เห็นครับ สองตัวเลยครับบ่ถือจักตัว โอ้ย มือไหม ลอยคูมาเลยครับเมื่อกี้ครับ ยังยิงบ่ถือกอยู่ ครับผมนายต๋องคนหาปลาครับพี่น้องครับมื้อนี้มีแต้มครับผม บ่มือเปล่าครับหนึ่งแต้มครับปลานิลใหญ่ไซส์สวยๆครับผม โลอัพครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องนายต๋องคนหาปลาครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ